สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วันนี้จะพามาทำผัดเส้นหมี่เนื้อสับนะคะ เมนูวันนี้เป็นเมนูที่ไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ มีอะไรในตู้เย็นก็ออกมาทำเลยค่ะ สรุปแล้ววันนี้เราจะเข้าครัวมาทำอะไรมั่วๆแต่อร่อยด้วยกันนะคะ เริ่มต้นเลยเราจะคั่วเนื้อกันก่อนนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป 8-9 ช้อนโต๊ะนะคะ แต่ว่าถ้าเนื้อที่เราเตรียมไว้เนี่ยมีไขมันเยอะให้ลดปริมาณน้ำมันลงเป็นสัก 4-5 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วเนี่ยใส่หอมซอยลงไปเลยค่ะ แล้วก็คั่วให้เป็นสีเหลืองทองเช่นเคยค่ะ เมื่อคั่วหอมได้สีประมาณนี้นะคะ ก็ใส่เนื้อสับที่เตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ คั่วไปเรื่อยๆจนเนื้อสุกนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ เพราะว่าในตัวเนื้อเนี่ยมันก็มีน้ำของมันอยู่แล้วอะค่ะ ก็คั่วไปเรื่อยๆก็จะเห็นว่ามันจะค่อยๆมีน้ำออกมานะคะ เนี่ยแล้วพอเนื้อสุกได้ประมาณนี้เราก็จะปรุงรสกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันหอยเกลือพริกไทยลงไปนะคะ ระวังเรื่องเกลือนะคะ เช่นเคยไม่งั้นมันจะเค็มไป ก็ชิมไปด้วยนะคะ เมื่อน้ำเริ่มแห้งแล้วเนี่ยเราก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไป 2 ช้อนชาค่ะ เพื่อให้มันมีสีที่สวยขึ้นแล้วก็น่ากินมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวคั่วไปสักพักก็ใกล้เสร็จแล้วค่ะ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ตักใส่จานหรือชามพักไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาผัดกะหล่ำกันต่อหลังจากนี้ค่ะใช้กระทะเดิมเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไป 4-5 ช้อนโต๊ะนะคะ พอน้ำมันร้อนเนี่ยเราก็ใส่กระเทียมสับลงไปเลย ก็คั่วไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันเป็นสีเหลืองทองนะคะ อย่าให้ไหม้นะคะ จากนั้นก็ใส่กะหล่ำลงไปเลยค่ะ แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะพอกะหล่ำหดตัวลงไปเล็กน้อยเนี่ย เราก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็พริกไทยค่ะ แล้วก็อยากแนะนำให้ใช้ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมตาเด็กสมบูรณ์นะคะ เพราะมันจะทำให้อาหารอร่อยจริงๆอะค่ะ คั่วไปเรื่อยๆจนกะหล่ำสุกดีนะคะ ให้มันมีความนิ่มแต่ว่าก็ไม่นิ่มจนเกินไปทิ้งความกรอบไว้บ้างค่ะ มันจะได้อร่อย จากนั้นก็ตักใส่จานพักไว้เลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาผัดเส้นหมี่กันนะคะ ก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ 5-6 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ หรือจะใส่ทีหลังก็ได้ค่ะ ตามด้วยเส้นหมี่ที่แช่น้ำไว้แล้วนะคะ แล้วก็คนๆคลุกๆ แต่เนี่ยพอคนๆคลุกๆไปรู้สึกว่ามันแห้งไปหน่อยค่ะ ก็เลยใส่น้ำลงไปประมาณ 1 ถ้วยตวงนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จนกระทั่งน้ำเริ่มแห้งแล้วก็ตัวเส้นหมี่เริ่มสุกแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันค่ะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวเกลือน้ำตาล แล้วก็ซีอิ๊วดำ ปริมาณตามที่ลิสต์ไว้ให้นะคะ จริงๆยอมรับว่าตอนนี้พลาดนิดนึงที่มาใส่ซีอิ๊วดำทีหลังทำให้เวลาคลุกอะสีมันไม่ค่อยเสมอกัน จึงอยากแนะนำว่าตอนที่ใส่น้ำลงไปอะค่ะ ให้ใส่ซีอิ๊วดำไปด้วยมันจะได้คลุกแล้วมันก็เข้ากัน หรือบางคนเขาก็จะใช้วิธีที่ก่อนที่จะเอามาผัดอะค่ะ เขาก็คลุกซีอิ๊วดำไว้ก่อนเลยก่อนที่จะเอาลงมาผัดมันจะสีเสมอกันค่ะ ตอนนี้เส้นหมี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาตักใส่จานเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปราดหน้าด้วยกะหล่ำแล้วก็เนื้อสับกันนะคะ นี่คือกะหล่ำเนื้อสับแล้วก็ผักชีต้นหอมซอยที่เราเตรียมไว้เพื่อที่จะมาราดหน้านะคะ เริ่มแรกเราก็โรยด้วยกะหล่ำค่ะ จะมากจะน้อยตามชอบเลยค่ะ แล้วก็เนื้อสับนะคะ โรยหน้าด้วยผักชีต้นหอมซอย แค่นี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สามารถปรุงรสได้ด้วยพริกหรือว่าน้ำตาลน้ำส้มสายชูตามชอบเลยค่ะ หรือไม่ต้องปรุงก็อร่อยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ